มาเต็มเลยนะผมยังไม่ได้ตอบนะพอพี่โทรมาบอกว่าจะมาดูรุ่นแรกใช่ไหม
ผมอยู่ใกล้ๆนี่ไงผมก็เลย
ผมก็ เลยไม่ได้ตอบใครเลย
ผมอยู่ใกล้
มีคนทักมาเมื่อกี้นี่พิมพ์ข้อความมาเต็มเลย
ๆผมว่าจะ
ราคาครับราคาครับราคาครับ
โดดข้ามสายมาไงผมว่าเห็นผมจริงๆไม่รู้ผมว่าหลวงปู่หลิวยังเก็บได้เยอะ
ยังไปได้
คือ
เพราะว่าราคายังไม่วิ่ง
เรื่อยๆพี่
ถ้าเทียบอันเนี้ยพูดถือว่าเดี๋ยวผมก็ตัดคลิปนี้ออกไปด้วยไหนๆก็พูดไปเลยแล้วกัน
เยอะไง
คือถ้าพูดในเกจิที่ยอดนิยมนะพูดแบบเข้าหูเลยอ่ะหลวงปู่ทิมหลวงปู่โต๊ะหลวงพ่อกลวยหลวงปู่หลิว
ใช่
เข้าหูหมด แต่ผมถามว่าถ้าเทียบกับราคาเหรียญอ่ะยกตัวอย่างพระเนื้อทองคำ
ใช่
เนื้อทองคำหลวงปู่โต๊ะเท่าไหร่ครับพี่
หลัก
ใช่
หลวงปู่ทิมเท่าไหร่ครับพี่
ล้าน
ใช่
และหลวงปู่หลิวล่ะ
ใช่
ยังเป็นราคาที่แบบ
ยังถูกอยู่เลย
เซียนเนี่ยสายพี่อ่ะเข้ามาเก็บกันเยอะ
ใช่ ซื้อไม่ได้แล้วสมัยก่อนอ่ะ พวก เสมา18อย่างเงี้ยเหรียญทองคำนะเหรียญ100,000กว่าบาทตรงไหนโอ้โห
อ่า
เดี๋ยวนี้
แพงที่ผายเกี่ยงกันใครซื้อเนี่ยบอกโอ้แม่งโง่ที่ผายมันซื้อไปอยู่กับกงเหรอ
เดี๋ยวนี้ 3 ล้าน เดี๋ยวนี้ 3 ล้านนะพี่
ใครจะใช่ไหมไปขึ้นเป็นหลักหนักเกือบล้านนะพี่
แน่
เดี๋ยวนี้เจอสวยๆต้องซื้อ